เรื่องก่อนเวลาแห่งการเจริญในวงกรรมฐานเรื่องน,น,นรกที่เรียกันว่าอุสุทนรกสำหรับอุสุทนรกในวันนี้ก็จะขอนำนรกขุมที่ห้าที่มีชื่อเรียกว่าอายโยคุอายโยคุหานรกคำว่าอายโยคุหานรก เป็นนรกที่มีบาปกรรมเนื่องจากการได้รายหรือว่าการได้รายแล้วบอกว่าจะนำมาบำเพ็ญกุศลแต่ถ้าว่าการได้รายได้ผลมาแล้วไม่นำมาปฏิบัติตามนั้นนำมาไปใช้ในประโยชน์ส่วนอื่นต่้นกล่าวว่าบุคคลผู้นั้นถ้าตายไปแล้วหลังจากที่ไปไประสบพบนรกขุมใหญ่ จะเป็นขุมที่ไทยก็ตา,ตามตามกำลังของกรรมแล้วก็ผ่านจากนรกขุมใหญ่มาตกนรกบริวารอีกสี่ขุมเมื่อหลังจากตกนรกบริวารสี่ขุมได้เสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสแล้วก็มาตกในยมโลกิยานรกที่เรียกว่าอ,ายโ,อ,อ,อโยคอ,ยอยโยคยะอโยคลละนรกเขาบอกฟังให้ดี อายคุระนรกละตัวนี้เขาใช้ลอวิลาชเนื่อความตามรำบาลีท่านกล่าวไว้ว่ายมมโลเยนนรกขุมที่ห้ามีชื่อว่าโยคุระนรกนรกขุมนี้ที่เต็มไปด้วยก้อนเหล็กแดงเกลื่อนกราดไปหมดไม่ว่าจะมองไปในทางไหน ก็มีแต่ก้อนเหล็กแดงคำว่าเหล็กแดงในที่นี้ไม่เช็บหมายความว่าก้อนเหล็กสีแดงเป็นก้อนเหล็กที่มีไฟเผาจนสุกลุกโชนแล้วก็มีสีแดงพว่เหล็กสุกมีความร้อนมากบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นรวนแล้วจะมีความหิวความกระหายทั้งสิน้นไม่นั้นว่าสภาพของคนริไร แต่ทั้งนี้ก็ต้องมายถึงว่าเรื่อยไรยเนื่องในการทุจริตไม่ได้หมายความว่าท่านที่เรื่อยไรายมาแล้วเอามาทํากิจตามที่แจ้งให้เขาทราบท่านกล่าวถึงว่าสัตว์ในรกผู้นี้มีความรู้สึกหิวกระหายโดยหิวเป็นปกติหิวมากครั้นเห็นก้อนเหล็กแดงก็ดีใจทิ่วปานเนื้อปิ้ง นี่พระอาศัยบาปกรรมที่เข้าไปบังใจ <c oughs> นีใจที่ประเมิ่เนื้อติ้งตั้งใจอยากินท่านบอกว่าพระอกุศนบรรดาลให้สัตว์นรกรคหลายเหล่านั้นเห็นก้อนเหล็กที่เผายิ่แดงโชนมีสภาพเป็นอาหารโอชะจึงได้พากันวิ่งเข้าไปยื้อแย่งเพื่ออยากกินพอกลืนเข้าไปในปากจับมาที่แรกมันก็ไม่ร้อน เห็นว่าสภาพเป็นเนื้อเป็นเนื้อปิ้งและเนื้อเผาเมื่อกลื่นเข้าไปในปากแล้วก็รู้สึกว่ามีความร้อนเกิดขึ้นและมันก็ไม่ร้อนน้อยมันร้อนมากร้อนเยอะทั้งทนไม่ไหวกลื่นเข้าไปคายไม่ออกแม่ท่านบอกว่าเมื่อเข้าถึงปากปากก็ไม่เมื่อเข้าไปถึงคอคอก็ไม่ เข้าไปั้งพุงพุงก็ไหมพอเข้าถึงพุงพุงไหมก็ร่างกายก็แตกกระจายกระจยรยรายอะไรออกมาหมายความว่าร่างกายพังแต่ถ้าว่าความรู้สึกของสัตว์ทั้งหลายที่สวยทุกขเวทนาอยู่นั่นไม่มีการตายรวมความว่าสัตว์ใน,นรกนีก้จะถือว่าไม่มีความรู้สึกในทุกขเวทนาคือตายไม่มี เมื่อร่างกายแตกกระจายออกไปแล้วก็กลับเข้าไปตัวขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นใหม่มีความหิวใหม่สภาพเดิมพระกุศลกรรมบังไว้ไม่มีความรู้สึกว่าเหล็กทั้งหลายเป็นเหล็กมีความหิวเข้ามาเผาร่างกายและจิตใจอีกวิ่งเข้าไปหาก้อนเนื้อคือเหล็กที่เผาจนแดงโชนแล้วก็เกืนจริงเข้าไปตามนั้นท่านบอกว่าสเสวยทุกขเวทนายอย่างนี้ อยู่ตลอดกาลจนกว่าจะพ้นกฎของกรรมกฎของกรรมในขุมนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตรัสว่ามีอายุเท่าไหร่นี่แปลว่าการ,รียดะไรนี่ที่ไดะไร,รามาแล้วไม่ได้ทําตามผลนั้นกลับนําไปใช้เป็นส่วนตัวก็จะต้องไปตกมรกคขุมใหญ่ก่อนและพัน อาบริณรกบริวารสี่ขุมโดยเฉพาะกรรมอย่างนี้มาตกนรกขุมนี้ตามพระบาลีท่านกล่าวต่อไปว่าการที่เขาทั้งหลายเป็นสัตว์นรกต้องมาตกนรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนเขาทั้งหลายเหล่านั้นมีเจตนาหนา,นา,นานแน่นไปดิความโลภแสดงตนว่าเป็นคนใจบุญใจกุศล เที่ยวเป่าร้องเรียรายเอาทรัพย์ของชบบาวบ้านเขามาแล้วก็บอกว่าจะทําบุญทํากุศลจะสร้างในสิ่งในสาธารณประโยชน์หมายความว่าการกระทำลงไปนั้นไม่ทำไปกิจส่วนตัวทางนี้ก็ไม่หมายความว่าท่านนายที่จะโกนจุกลูกแต่งงานลูกบวชหน้าลูกได้แท้จริง แล้วก็แจกกาแจากดีกาอันนั้นหมายถึงว่าเป็นการบอกบุญมาร่วมบุญต้องกุศลกันยังไม่จัดขึ้อยู่ในการเรียรายในประเภทนี้สําหรับการเรียรัยในประเภทนี้หมายความว่าทําในส่วนที่เป็นสาธารณกุศลเพื่อบอกกับประชาชนาว่าเงินทุกบาททุกสตางที่ได้มันนี่จะไปสร้างวัดบ้างสร้างถนนบ้าง สร้างโรงเรียนบ้างขุดบอ่อน้ำเป็นสาธารณะบ้างอะไรเป็นต้นจัดว่าเป็นประโยชน์ส่วนสาธารณะแต่ถ้าจัดเป็นประเภทนี้ก็ปรากฏว่ามีสภาพบาปเหมือนของสงบาปเหมือนกับคดกองของสงอย่างนต้องตกอเวจีมหานรกก่อนแล้วหลังจากนั้นยินตตกนรกบริวารและจริงจะมาตกนรกที่เรียก,กว่า อายุคุละนรกขุมนี้ตามันบาลีที่กล่าวต่อไปว่าข้ได้รับทรัพย์มาแล้วคือบอกเขาบอกว่าจะไปสร้างในส่วนที่เป็นกุศลสาธารณประโยชน์ข้ได้รับทรัพย์มาแล้วก็ยักยอกใช้สอยตามความสะดวกตามความสบายของตนไม่บำเพ็ญกุศลทั้งหมด หรือว่าแบ่งไว้บ้างเป็นส่วนตัวการกุศลทำบ้างแต่ว่าทําไม่หมดทำไมอย่างนั้นอ้างว่าบางทีก็ไม่ท่านบอกว่าบางทีก็ไม่ทําเลยเป็นการหลอกลวงคนอื่นได้เล่กลน,นึกว่าตนเป็นคนฉลาดจึงต้องพลาดท่าเสียทีมาตกมารกขุมนี้กินก้อนเหล็กที่เผาจนแดงโชน แล้วก็มีความร้อนบริไฟพือความคิดว่าเหล็กทั้งหลายเหล่านั้นเป็นโภชนอาหารเรดิมน่ายความหิวเผาผลาญให้เขามีความรู้สึกอย่างนั้นนี่ก็ขอบรรดาเพื่อนบิสุติสมันเณรและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสำหรับบิสุติสมันเณรบบท,นเนที่ผมเคยบอกว่าอย่าไปได้ไรญา,าติโยมเลย หรือว่าถ้าว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเห็นท่านก็สงเคราะห์ท่านก็มีความไม่ตาถ้าว่าเราทําไม่ดีไม่ชอบท่านปล่อยให้เราอดก็สนแสดงว่าเรามันเลวเกินไปฉะนั้นขอท่านทังหลายสำหรับเป็นพระเป็นเลนมีความสำคัญมากต่อไปถ้ามงเอิญท่านทังหลายยังไม่สึกมีหา ก็จะต้องมีกิจในการสร้างวัดสร้างวาทํางานในส่วนสธนาธารณประโยชน์เนื่อว่าท่านลาสิขาบทไปแล้วบางทีคนเขาทั้งหลายก็เห็นว่าท่านเป็นคนตั้งเคยตั้งอยู่ในศีลในธรรมเมื่อบวชกันมาแล้วก็จะมาเจริญสมถกรรมฐานมีปัศนากรรมฐานหรือว่าศึกษาพระปริยัติธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาอาจจะไว้วางใจพวกท่านเมื่อไว้วางใจท่านแล้วก็มอบหมายจะตัวใจและภาระสิ่งของมาถวายเป็นของสงและของส่วนกลางเรื่อขอท่านหลายยงตั้งใจไว้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของเราเราเป็นผู้นำในการบำเพ็ญกุศลเท่านั้นสําหรับผู้นำในการบำเพ็ญกุศลท่านเรียกว่า วิยาวยากรวิย,วย,ยาวยจิหม่เป็นผู้กระทํากิจของสงฆ์หรือขวขวายในกิจการงานของสงฆ์แต่ความจริงการทําอย่างนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินไม่มีทองมีแต่ปัญญาที่จะบอกชาวบ้านหรือว่ามีแต่แรางงานแรางงานที่แนะนำให้เขาปฏิบัติในความดีความจริงผลในการที่เป็นวิย,ยาวิยากรนี้มีผลมาก ในมิมาลว,วัตถุทั้งกล่าวว่ามีอน,นิสงส์ต่ำกว่าการบวชเมรที่มีศีลบริสุทธิ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นยัดว่าเป็นอน,นิสงส์แรงมีอน,นิสงส์มากถ้าหาว่าบอกเขาด้วยแล้วก็ทำเองด้วยก็ช่วยมีความสุขยิ่งขึ้นเรื่องนี้มีมาในพระธรรมบทคูทกันเนฮะคุทกานิไกยวันนี้กำลังเหนื่อยมาแล้วก็ลังเป็นหวัดเสียด้วย ถ้าฟังไม่ชันแล้วก็ขออภัยด้วยเป็นกล่าวว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัพพุทเจ้าเคยแทกด้ยบอกว่าบุคคลผู้ใดบำเพ็ญกุศลได้ตนเองแต่ถ้าว่าไม่ชักชวนคนอืน่นคนประเภทนี้เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ใหม่จะเป็นคนร่ำรวยไม่ยากจนเขินใจ มีทรัพย์สมบัติมากแต่ว่าขาดพวกพ้องคือขาดบริวารในสมบัติแต่บุคคลผูดด้ใดได้แต่ชักชวนบุคคลอื่นให้ทําบุญทากุศลตนเองไม่ทําตายจากชาตินี้ไปแล้วไปเกิดใหม่เป็นคนที่มีพวกพ้องมากมีบริวารมากแต่ว่าขาดทรัพย์สมบัติ บุคคลผู้ใดบริจาคทานบริจาคทานเองด้วยแล้วก็ชักชวนบุคคลอื่นด้วยคนประเภทนี้จยตายจากความเป็นมนุษย์ต่อไปไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่จะมีทั้งทรัพย์สมบัติและจะมีทั้งพวกพ้องคือบริวารในสมบัติแต่ท่านผู้ใดไม่บำบริจาคทานด้วยแล้วก็ไม่ชักชวนบุคคลอื่นด้วยท่านผู้นั้น ตายไปแล้วเกิดเป็นคนใหม่จะเป็นคนยากจ,จนด้วยแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินไม่ไม่มีพวกค้องด้วยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าธรรมเทศนาข้อน,นี้สมเด็จพระจินทร์ศรีสมพนนามว่าพระพุทธกสบทรงตรัสไว้แล้วสมเด็จใต้จอมไตรบรมศาสนไดก็ทรงรับรองจานนขคมันดาท่านบิสุสมณเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายฟังเรื่องราวของนรกแล้วก็โปรดทราบผลของการบำเพ็ญกุศลในการบริจาคทานด้วยตนเองและกการชักชวนบุคคลอื่นให้บริจาคทานการชักชวนในที่นี้แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเรียรายเขาเป็น,นเพียงวแนะนําว่าสิ่งนี้เป็นคุณเป็นประโยชน์ เมื่อเราทำก็แล้วก็จะเป็นส่วนให้คนยังความสุขให้เกิดในส่วนสนาธารณประโยชน์เป็นการแนะนำกันหรือว่าจะใช้คำว่าเรียรายก็ได้เหมือนกัน, <c oughs> นเรียรายก็ได้การบอกบุญการแนะนำให้ทำบุญทงกุศลเมื่อเขาทำบุญทงกุศลมาแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกชิ้นก็นำมาในส่วนสนาธารณประโยชน์ ตามที่ประกาศไว้อดีสมก็จะได้ตามที่กล่าวมาซึ่งมีคติตรงเัินข้ามกับท่านที่ได้รารมาแล้วแต่ไม่ทําแล้วก็มีโทษตามธรรมบาลีตามาท,าที่กล่าวมาแล้วตอนนี้ไปสําหรับยมมารุกิยานรกไม่มีสิบขุมแต่ระขุมจำแนกบาแต่และอย่างไม่เหมือนนรกขุมใหญ่ นรกคุ้มใหญ่ได้หมายความรวมบาปท,ทุกอย่างแล้วก็ตกในนรกคุมนั้นๆตามมาน่าของกรรมซึ่งมีกรรมหนักกรรมเบาไม่เสมอกันตามที่เคยอธิบายมาแล้วสำหรับนรกต่อไปเป็นขุมที่หกมีชื่อว่าปัสกะปัพตะนรกนรกขุมนี้ท่านบอกว่าเป็นโทษของข้าราชการโกนี่ท่านจำกัด สำหรับนรกคุมแรกถ้ามาันยังกัดว่าจะเป็นข้าเาการืะไม่ใช่ข้าราการแต่ว่านารกคุมนี้ถึงกล่าวว่าเป็นคุมที่ทําโทษบุคคลที่เป็นข้าราชการแต่โกงเงินของแผ่นดินก็ได้การโกงเงินของประชาชนมีนามว่าปัสกาปัปะ,ะตะนรกที่ก็บอกแล้วว่าเป็นนรกภูเขา เนื้อความตามพระบาลีมีอยู่ว่ายมโลกิยันรกขุมที่หกมีชื่อว่าป,ะสะะปัสกาปัพตะนรกในนรกขุมนี้มีภูเขานรกใหญ่ตั้งอยู่ในสี่ทิศเป็นภูเขาที่เคลื่อนที่ได้ไม่หยุดไม่ย่อนหมายความว่าวกลิ่งไปกลิ่งมาอยู่เสมอพยายามกลิ้งบทสัตว์นรกทั้งหลาย ที่มาเกิดในที่นี้ให้เป็นกระดกูกแตกละเอียดเป็นจุนมีจุนไปแต่ว่าสัตว์นรกทั้งหลายที่ตกในรกขุมนี้จะถือว่าตายก็ไม่มีอีกเหมือนกันไม่ตายถ้าว่าตายแล้วเกิดใหม่ไม่มีในนรกแต่ถ้าว่าบาังเอิญท่านจะไปอ่านพบในที่ใดเข้านั่นก็หมายความว่าท่านผู้เขียนคนจะเขียนมากพลาดไปเพราะว่าบาลีไม่มี คำว่าตายในนรกคำว่าตายก็หมายถึงว่าไม่รู้สึกในทุกขเวทนาที่ตาที่ลงโทษอันนี้ไม่มีในนรกเจงกว่าจะสิ้กนกำหนดของกรรมดานบมบาลีต่อกลา่าวดยว่าลันดาสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาทรมานทุกขเวทนาอยู่ในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเคยเป็นนายบ้าน คำว่านายบ้านก็หมายถึงว่ากำนันบ้างผู้ใหญ่บ้านบ้างเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเป็นในอำเภอเป็นเจ้าเมืองแต่ว่าประพฤติตนเป็นคนพานรวมความว่าเป็นข้ารการที่พระราชาไว้วางพระไทยใช้งานตามทราเนตเพื่อกันท่านบอกว่าเกิดมีความประพฤติเป็นพานคำว่า,าพานนี้เขาประงโง กดขี่ข่มเหงและเสนดอนด้วยอำนาจของตนในฐานะที่เป็นข้าราชการนี่อย่างหนึ่งท้าห้ร่ระชาชนได้รับความเดือดร้อนเพราะการเบียดเบียนของตนท่านบอกว่าเช่นบังคับจะเอาทรัพย์สินเขาบ้างแกล้งจับข้อไปลงโทษเขาบ้างแล้วก็ปรับไหนหการปรับนีติ บางทีทางกฎหมายตามกฎหมายบอกปรับน้อยปรับมากเกินไปบ้างทางกฎหมายไม่ได้บอกให้ปรับก็ปรับซสียบ้างแช่มนัจหน้าที่ในทางทุจริตไม่มีความกรุณาเมตตากรุณาแต่คนทั้งหลายตั้งล่าวว่าเมื่อตายลงไปแล้วก็ต้องมาเกิดน,นรกขุมนี้ต้องถูกภูเขาเหล็กที่ลุกจนแดงโชนด้วยกำลังของไฟเขาก็ใหญ่แล้วยังไม่พอ มันเป็นภูเขาเด็กนรกเี็กซุกขุมมันมีไฟทั้งหมดเขายนแดงชนทำลายร่างกายให้ให้ละเอียดไปท่านกล่าวว่าไม่ตายแต่ว่าในที่บางแห่งบอกว่าตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายนี่ไม่จริงคำว่าสัตว์นรกย่อมไม่มีการตายยะต้องรับทุกเวทนาอย่างสาหัสอันนี้ไม่มีเวลาเหมือนกันท่านบอกว่าจึงกว่าจะหมด อำนาจของกรรมในี่ความจริงนี่ไปตกนรกขุมใหญ่มาแล้วนะแล้วก็ผ่านนรกบริวารในสี่ขุมมาแล้วต่อไปเป็นนรกขุมที่เจ็ดเชื่อว่าทุษณะนรกขอนกมน,น้าดูวเป็นนรกที่ประกอบด้วยการพุจริตคิดคดโกงขุมที่ห้าเป็นนรกที่เกี่ยวกับการเรียรายในเรื่องสาธารณประโยชน์ กลุ่มที่หกเป็นนรกที่เกี่ยวกับขรีการทุจริตหรือว่าขัรีการใช้อนาจหน้าที่ในทางทุจริตเบียดเบียนทรัพย์ของชาวบ,บ้านหรือว่าใช้อานาจกดขี่กลมเหงสำหรับนรกขุมที่เจ็ดเป็นเรื่องของการคิดทุจริตชิดโกงคงไม่ํำกัดว่าเป็นขั้เีการฟังของท่านต่อไปตั้กล่าวว่ายมมารุยมนรกขุมที่เจ็ด มีชื่อว่ายุสานร,รกทุสานะขอโทษทุสานร,รกสรี่เกิดในนรกกุมนี้มันล้นแต่มีความหิวก็หายก็ว่าอยากน้ำหสะทุสานมีความหิวก็หายน้ำเป็นกำลังวิ่งวุ่นกระเสือกกระสนไปทั่วบริเวณของนรกอยากจะกินน้ำ กันเมื่อปรากฏว่ามีสะเห็นสระที่เต็มไปด้วยน้ำสะอาดใสท่านบอกว่าเย็นแต่ผมไม่กล้าอ่านไม่เย็นเห็นน้ำก็จะรู้ว่าเย็นได้ยังไงเห็นน้ำใสมีความสะอาดสัตว์ทั้งหลายแล้วนั้นมีความกระหายก็าพากันวิ่งเข้าไปหาในรกกลุ่มนั้นสัตว์นรกกทั้งหลายแล้วนั้นก็ต่างคนต่างดีใจวิ่งเข้าไปหมายจะกินน้ำให้ชื่นใจ เลาวหวังที่จโดดตไม่อาบน้ําให้ชื่นใจขั้นไว้ถึงริมแม่น้ำมาแล้วก็กระโดดลงไปเพื่อจะอาบจะกินให้มีความสุขแต่พอได้กินได้ดื่มเข้าไปเริ่มน่อยของกรรมบันดาลพอน้ํานั้นตกไปถึง้องก็กลายเป็นแกลบเป็นข้าวสาลีเป็นแกลบที่เป็นไฟลุกโชนไหม้ตัว ไม่ไส้พุงไม่ตัดตายไสปอดไม่อว,วัยวะภายในเพราะวรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นทําให้อว,วัยวะภายในหลังแล้วมาทางทวารเบื้องล่างบ้างเบื้องบนบ้างเจ็บปวดทุกนทรายทุกขเวทนาอย่างสาหัสแต่ไม่ตายไม่ตายนะั้นไม่ใช่ไม่เจ็บนะั่ไม่ตายในะเจ็บอย่างสาหัสทั้งเจ็บทั้งร้อน ปต่กล่าวว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาเสวยทุกข์โทษใน,นรกขคมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนการเมื่อเป็นมนุษย์เขาทั้งหลายเป็นคนคดเป็นคนโกงไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพ่อค้าพาณิชย์เป็นแม่ค้าที่โลกไปได้เจตนาแห่งการในหนักหนักแน่นในดวงจิตเอาของชั่วมาปนของดีเอาของแท้มาปนของเทียม แล้วก็หลอกขายผู้อื่นได้มาซับโดยได้ซับมาโดยไม่ชอบเป็นต้นนี่ผมอ่านตามบาลีนะถ้าไม่อ่านตามบาลีก็กลัวจะยุ่งให้แต่การทําลายขันก็ต้องมาตกนรกขุมนี้จึงกว่าจะสิ้นกรรมอย่าลืมนะว่านรกขุมนี้ก่อนที่จะมาต้องไปตกนรกขุมใหญ่และนรกบริวารก่อนนี่ระเวาลาสี่นาทีเขาว่าอีกขุมหนึ่ง นรกขุมที่แปดมีนามว่าสีตะโลสิตานรกท่านบอกว่าเป็นนรกที่ขาดเมตตาปราณีนี่เวลาน,น้อยผกขอรีบอ่านบาลีกล่าวว่ายมโลกยนยมโลก,นย,โลกยนรกขุมที่แปดมีชื่อว่าสีตะโลสิตะนรกในนรกขุมนี้มีน้ำเยือกเย็นยิ่งกว่าความเย็นทั้งหลาย เมื่อสัตว์ในโลกทั้งหลายตกลุไปก็ต้องตายด้วยความเย็นแต่ความจริงเพราะว่าไม่ตายต้องทุกทรมานด้วยความเย็นอย่างนนหนักโดยอำนาจของอกุศลก,กรรมก็ทําให้กลับฟื้นขึ้น,นมาอีกท่านบอกว่าตายแล้วก็ฟื้นนะผมบอกผมคิดว่าไม่ตายไม่เคยค้นพระบาลีแต่ว่ามีความเข้าใจอย่างนั้นเพราะว่าตามตรมธรรมดาสัตว์นรกตายไม่มี แล้วก็พากันคลายขึ้นมาข้างบนเมื่อพ้นจากความเย็นมันจับใจนั้นแล้วนายนิยบาลทั้งหลายก็พากันจับสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นโยนลงไปในน้ำดังเกา่าตกลงไปก็ถูกเผาวความเย็นเผาผลานันมันทั้งเจ็บทั้งแสบทั้งเย็นเพราะเป็นน้ำกรดได้รับโทษทุกข์ทรมานอย่างหนักซ้ำซ้ำซากซากแบบนี้จนกว่าจะสิ้นกฎของกรรม ท่านกล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาเสวยทุกขเวทนาในรกรุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนเมื่อครั้งนี้เขายังเป็นมนุษย์เป็นผู้มีจิตใจไม่บริสุทธิ์เป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่มีเมตตากรุณาในสันดานเป็นคนใจพานเระกอบด้วยอกุศลกรรมชินจับสัตว์เป็นๆโยนลงไปในบอ่อบ้าง จับสัตว์เป็นโยนลงไปในเหวบ้างโยนลงไปในน้ําบ้างได้จับมัดสัตว์ทิ้งน้ําให้จมน้ําตายบ้างทําเพื่อมนุษย์ทั้งหลายเขาบอกว่าทําเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายให้รับครับให้รับความทุกข์คือแกล้งแกล้งบรรดาเพื่อนมนุษย์เอก,กันให้มีความทุกข์ตายเพราะการกระทำดังนี้เป็นต้นนี่ผมว,ว่าตามมาลีเลยนะ ไปนั้นว่าสัตว์นรกขุมนี้เขากล่าวโดยย่อเพราะตามบาลีรู้สึกฟังขัดขัดเป็นคนที่ปลาอยความปราศจากความเมตตาปราณีในบุคคลอื่นในสัตว์เองกลั่นแกล้งคนที่ก็ทําความดีให้มีทุกบ้างฆ่าสัตว์ตดชีวิตคือแกล้งสัตว์จับเป็นโยนในบอ่อลึกๆบ้างในเหวบ้างจับโยนลงไปในสระน้ําเช่นได้สัตว์บกเนี่ยจับโยนในสระน้ามันลาบาก ดิฉันคิดว่าปลาจับโยมนมาในสระน้ำมาเชียงนันแล้วมัดมือมัดเท้าสัตว์ต่างยแล้วก็โยนทิ้งไปนในน้ําบ้างให้จมน้ําตายเมื่อไปเกิดในนรกขุมใหญ่ได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสผ่านนรกบริวารในสี่ขุมแล้วก็มาเกิดในนรกขุมนี้นี่เป็นอันว่าน,นรกทุกขุมบรรดาท่านทั้งหลายจะเป็นนรกขุมใหญ่และนรกขุมเล็กก็ตาม เมื่อประสบกรรมเข้าแล้วมันมีทุกขเวทนาอย่างสาหัสจน้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและเพื่อนทิ่สู่สมณเณรทั้งหลายจงสังวรระวังไว้ว่าจงอย่าทําอะไรให้เป็นเกืดอเหตุผิดวิสัยคือปราศจากความเมตตาปราณีเอาละต่อจานี้ไป,ปอขอท่านหลายได้โปรดทราบว่าเวลามันหมดแล้ว เมื่อเวลาหมดแล้วก็ขอบรรดาท่านอันไหลรับฟังการเจริญพระกรรมฐานต่อได้นี้ไปก็ขอบรนดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหรือบรรดาพิสุทสมณเนรทุกองได้โปรดตั้งใจเตรียมตัวสมาทานพระกรรมฐานต่อไป